เป็นไงฮะ ที่นู่นอากาศเป็นไงพี่ที่อิสราเอล
หนาวกับฝนเริ่มมาพร้อมกันครับผม
อืมทำไมพี่ถึงไปทำงานที่อิสราเอลไกลมาก
ครับ สมัครกับกรมแรงงานก็เลยมาครับผมสมัครไว้สองปีผมถึงได้มาเพราะว่าช่วงปีแรกนี้ติดโควิดครับ
ไปทำอะไรที่อิสราเอลครับเนี่ย
สวนผลไม้ครับสวนแอปเปิลกับสวนเชอรี่ครับ
ตื่นเต้นนะ เป็นลูกค้าถูกรางวัลใหญ่คนแรกที่อยู่ต่างประเทศ
ขอบคุณมากครับดีใจมากครับเมื่อคืนนอนนอนเมื่อคืนนี้
เออ นอนไม่หลับเลยใช่ไหมฮะ หลังจากเป็นเศรษฐีนี่จะกลับบ้านฮะ หรือจะทำงานต่อไหมครับเนี่ย <laughs>
ก็ทำงานปกติก็ไม่ได้ว่าได้เงินแล้วก็จะไม่ได้ทำงานจะกลับบ้านเลยก็ไม่ครับครับ
พี่รู้จักมังกรฟ้าได้ยังไงครับเนี่ย
มีเพื่อนคนไทยแล้วเขามีญาติคนที่ขายลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆเขาส่งมาก็เราก็จะซื้อแต่ว่ามันราคาแพงมากที่เป็นเงินไทยมันก็ใบหนึ่งก็แพงจริงๆครับครับก็เลยเล่นกับน้องเขยน้องเขยบอกว่ามีบริษัทหนึ่งนะที่เพิ่งเปิดแต่ว่าเชื่อถือได้ก็ลองดูไหม้
โอ
ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยผมไม่เคยซื้อซื้อลอตเตอรี่ครับผมเพิ่งมาซื้ออยู่ที่นี่เล่นกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนแนะนำให้เล่นก็เลยเล่นถ้างั้นก็ลองซื้อกับมังกรฟ้าผมก็เลยซื้อซื้อครั้งแรกเลยก็เลยถูกสองตัวท้ายรู้ว่าตัวเองถูกไม่ถึงชั่วโมงมั้งก็ add ไลน์มาก็เลยพิมพ์เลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆก็แป๊บเดียวก็ส่งเงินมาเลยครับจากนั้นมาผมก็เลยเลิกซื้ออ่าที่ส่งมาจากไทยผมซื้อแต่กับมังกรฟ้าพอซื้อมาก็ถูกถูกสองตัวท้ายสามตัวท้ายสามตัวหน้าบ่อยครับรวมๆแล้วก็เกือบสี่ห้าหมื่นบาทครับผมติดตามมังกรฟ้ามาแล้วผมก็เลยซื้อด้วยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าที่บอกว่าหนึ่งบาทหนึ่งใบหนึ่งบาทช่วยทำบุญด้วยอันนี้คือผมก็เลยจะทำบุญด้วยผมก็เลยเอออุดหนุนเรื่อยๆดีกว่าทำบุญด้วยเราก็มาที่นี่ก็ทำบุญด้วยอย่างนี้แต่วันที่ถูกสองใบสิบสองล้านก็คือผมไม่ได้คิดว่าจะถูกอะไรเพราะว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ก็เลยกดซื้อเลยครับไม่ได้คิดว่าได้เลขมาจากไหน
โอ้ ครับ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณจริง ๆ โอ้โฮ ความรู้สึกแรกที่เมื่อวานผมโทรหานี่รู้สึกยังไงครับ?
ตอนแรกโทรมาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านตอนแรกผมไม่ค่อยเชื่อผมก็เลยถามพี่หลอกผมหรือเปล่าหลอกผมไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
กระโดดเลยครับเทเลย
<laughs>
ใจมากนี่คือรางวัลแห่งชีวิตอย่างนี้ครับผม
เขาเรียกว่ายังหนุ่มยังแน่น แล้วก็เป็นว่าที่เศรษฐีพอดีเลย เอ๊ย เออ เป็นเศรษฐีแล้วไม่ใช่ว่าที่เนาะ ทีมงานบอกเป็นเศรษฐีแล้วไม่ใช่ว่าที่แล้วใช่ไหม?
ผมผมผมได้รับแล้วโอนมาเรียบร้อยแล้ว
ได้รับแล้วใช่ไหมครับ โอเค confirm อีกเสียงนะครับผมนะครับ
ครับ
ก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับพี่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับ โอ ฝากถึงคนที่ยังไม่มั่นใจมังกรฟ้านี่
ครับ
รบกวนฝากให้นิดหนึ่งครับ
มังกรฟ้านะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมว่ามังกรฟ้าซื่อสัตย์แล้วก็ซื้อง่ายจ่ายเร็วทันใจครับผมถูกลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็ได้รับเงินทุกบาททุกสตางค์เรียบร้อยครับ
โอ้โฮ โอเค
<laughs> ครับผมก็ขอให้มังกร
ขอบคุณครับพี่
ยาวนานกับคนไทยตลอดไปครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ